ค่ะ คนเหนือเจ้า คนเหนือ เป็นคนจังหวัดไหน พี่ไอดินสวัสดีค่ะ ตาม
ไหน
ใจ
Hi, Solomon. Message me, Solomon. Love, send me this gift, love, please. Send me this gift, love. Peter, send me this gift, love. Just one love.
แม่
มี โซสเปคหรอ
สวัสดีค่ะ
อยากจะเช็คหรอ
เย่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 
พี่หอม
Make sure ที่ยังไม่ได้มี
น้องลองตรองดูสิครับ แค่ลองสดับฟังแล้วอย่างตั้งใจ ให้น้องตรึกน้องตรองฟังนี่ละคิดดูถ้าเมียมีแล้วพี่จะมาทำไมแล้วเพลงมันเต้นกันไหมครับจะเพิ่งกลับคืนนี้พี่เปิดใจ จะเปิดขวด2ขวด3ขวด4ขวดชอมดองพี่จะเปิดให้เอาไหมเอาไหมหากไม่มีใครไปส่งนะขึ้นรถกับพี่เอาไหมล่ะจะลองติดเปิดติดเลยพัฒนาการพี่ก็พาทั้งนั้นล่ะ
พี่ มีหรือเปล่า มีหรือเปล่า เมียพี่ มีหรือเปล่า มีหรือเปล่า
เมียมีเมียพี่ต้องมา นี่เมียไม่มาก็เพราะว่าเมียไม่มี เมียมีเมียพี่ต้องมา นี่เมียไม่มาก็เพราะว่าเมียไม่มี
เมียมีเมียพี่ต้องมา
ก็บอกว่าเมียไม่มี So spec man อยากจะ shake hand จะโดนใจดังๆแม่
มีโซสเปคหรอ อยากจะเช็คหรอ
Yes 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 yes
Make sure ที่ยังไม่ได้มีแฟน
So spec man อยากจะ shake hand จะโดนใจดังๆแม่
มีโซสเปคหรอ อยากจะเช็คหรอ
Yes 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 yes
Make sure ที่ยังไม่ได้มีแฟน
แหมจังหวะเขาเนี่ยนะ ไม่มา
เมียมีเมียพี่ต้องมา นี่เมียไม่มาก็เพราะว่าเมียไม่มี เมียมีเมียพี่ต้องมา นี่เมียไม่มาก็เพราะว่าเมียไม่มี
จบแล้ว หมุนอีกหนึ่ง หมุนหนึ่ง เมียแม่มาเพราะว่าเมียไม่อยู่ พระเจ้าพระเจ้าสัก น้ำนิ่งเลยหรือนึกถึงคนแซว เฮ้ย เต้นอีกอะ
กราบตักท่านนายก กราบอกท่านผู้ว่า กราบหว่างขาท่านผู้ชม และกราบที่ร่องนมคุณผู้ฟัง ขณะนี้ท่านกำลังเข้าสู่บริการเรือ วจโปรดรัดเข็มขัดนิรภัยก่อนแจ้ว แจวมาแจวจ้ำจึกน้ำนิ่งไหลลึกนึกถึงคนแจวแจวมาแจวจ้ำจึกน้ำนิ่งไหลลึกนึกถึงคนแจวแจวมาแจวจ้ำจึกน้ำนิ่งไหลลึกนึกถึงคนแจว
เอาเพลงอะไร จากมาจากแล้วจบแล้ว
น้ำนิ่งไหลลึกนึกถึงคนแจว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 บอกเมื่อกี้ไม่แค่แผ่วสาวสาวออกมาแดวอู้แดวเด้ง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 แดวดาวม้วนหน้ากันให้มันม้วนหลังกันให้คลื่นมีเมามีกับเย็นหวานลื่นตื่นเร่งเครื่องดันดันไม่ไหวต้องฝืนเธอหน้าอกเห็นนมเป็นผู้ยืนหิวน้ำจังเลยค่ะ
ฮัลโหล โคชี แต่มันจะต้องจุดน้ำนิ่งไหล
แจวมาแจวจ้ำจึกน้ำนิ่งไหลลึกนึกถึงคนแจวแจวเรือไปซื้อมาลายขอเชิญผู้ชายลุกขึ้นมาแจวแจวเรือจะไปตีฉิมขอเชิญผู้หญิงลุกขึ้นมาแจวแจวเรือไปหาหมีเนยขอเชิญกระเทยลุกขึ้นมาแจวแจวแจวมาแจวจ้ำจึกน้ำนิ่งไหลลึกนึกถึงคนแจวแจวมาแจวจ้ำจึกน้ำนิ่งไหลลึกนึกถึงคนแจวแจวมาแจวจ้ำจึกน้ำนิ่งไหลลึกนึกถึงคนแจว
ถึงคนตา นี่หนูเต้นฟรีเลยเนี่ยไม่ขอเพลง มาแนวนี้แล้วเหรอ
แจวมาแจวจ้ำจึกน้ำนิ่งไหลลึกนึกถึงคนแจวแจว
ก็คือจะไม่ไปแนวอื่นแล้ว
แจวให้ลึกๆให้ใจมันคึกใจมันคักทำใจเธอเต้นตึกตักก็เล่นโจกันไม่พักอู้
จะเป็นค่ะ
เจ้าจนน้ำทะลักอู้ จังหวะนี้ต้องโยกสะบัด ให้เจ้าหญิงหน่อยอย่าหาว่าอ่อยแค่อยากจอยๆผู้ชายผู้หญิงทอมดี้ LG
อันนี้เหรอ อันนี้
โยธาคนจน
อะไร
น้องหน้ามนอย่าได้สอรี่ โยธาคนจนนวลน้องหน้ามนอย่าได้สอรี่ปากก็ได้เป็นนายช่างเมื่อท่วมกระมังช่างก็ยังดีหนุมานชาสมนเมื่อก่อนไว้จอนตอนนี้ไว้เกียร์หนุมานชาสมนเมื่อก่อนไว้จอนตอนนี้ไว้เกียร์พอถึงมายา หนุมานนึกคึกอยากดูดนมเมีย เดินมาดันดงตีหนึ่ง
สำนักรักไอ้ยสำนึกรักงานบุญบ้านเกิด Thank you. Thank you. โอป้างานนี้ เต้นยาว ไม่ใช่คนนี้ ว่าไปเหมาะเหมือนกันแนวนี้ <laughs> จริงเหรอ หนูสะโพก35หมดแล้วเนาะ หมดแล้วใช่ไหม มีอีกปะ หมดแล้วใช่ไหม สวัสดีชิ
ที่เรียนอยู่ปะโรงเรียนไว้ค่ะแต่ว่าตอนนี้ก็มาไลฟ์เป็นหลักแล้ว เรียน ที่รามตัวเองเป็นคน อยู่จังหวัดอะไรเหรอ ไม่แน่ใจใช่ พี่เวล53ทานข้าวหรือยัง นคร นครอะไรนคร น